สวัสดีครับ KFC จ๋า ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหนองบัว และทางเส้น ทางสายเนี้ย ทางที่มันลึกเป็นร่องลึกเนี้ย เหมือนคลองเนี้ย นี่เขาเรียกว่าทางเลิ๊กหรือทางโศก เป็นทางโบราณ บ้านหนองบัวอยู่ที่ตำบลอีง่อง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมมีนัดมา เวิร์กช็อปศิลปะมาวาดรูปกัน มาถึงก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย เมื่อคืนฝนตกหนักก็คิดหนักว่า จะเขียนภาพได้หรือเปล่า แต่วันนี้ก็บรรยากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่ง แฉะบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาสำรวจเส้นทางทางเลิ๊กกันครับ
ออกเดินทางท่องไปใต้แสงตะวัน ห่มดวงจันทร์หลับฝันในราตรี ให้ชีวิตล่องลอยอิสระเสรี มีมิตรไมตรี มีเพื่อนใจ มิตรภาพพี่น้องพ้องเพื่อน นับดาวเดือนร่วมกันก่อนลาไกล เล่าเรื่องราวแสนสุขมากมาย จากหัวใจ ของคนแรมทาง
มาถึงก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขายังไม่มีใครมา ก็เลยจะถือโอกาสเขียนก่อนเลยดีกว่า
เก็บความรักห่อความฝันส่งต่อกันผ่านดวงใจ ใต้ฟ้าแสนกว้างใหญ่เรียนรู้ไปตามเส้นทางผ่านพบเพื่อจากลาสบตาใจอะไร ไม่นานคงได้พบกันใหม่ นาทีแห่งใดในแผ่นดิน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยุงเด้ตรงนี้ สวัสดีครับผม
เติมพลังก่อน
เก็บความรังหอบความฝันส่งต่อกันผ่านดวงใจ ใต้ฟ้าแสนกว้างใหญ่เรียนรู้ไปตามเส้นทางผ่านพมเพื่อจากลาสมตาใจอะไร ไม่นานคงได้พบกันใหม่ ขอให้โชคดี